เคยมีไหม จุดขาวๆบนเล็บเนี่ย ที่ใครๆหลายๆคนเรียกมันว่า ดอกเล็บ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร บางคนบอกว่าถ้ามีดอกเล็บ แปลว่าขาดสารอาหาร มันเป็นเรื่องจริงไหม อยากรู้ไหม ไป ไปฟังหมอกัน
จริงแล้วดอกเล็บเนี่ยคนทั่วไปนะมักเข้าใจว่าเป็นเหมือนจุดขาวที่เล็บนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นจุดขาวเท่านั้นบางคนเป็นเส้นเป็นขีดนะครับหรือว่าขาวไปทั้งแผ่นเล็บก็ได้ต้องดูว่ามันเป็นดอกขาวบนแผ่นเล็บจริงๆนะครับหรือเป็นดอกขาวเทียมนั่นหมายความว่าอาจจะมีรอยโรคสีขาวใต้แผ่นเล็บนั่นเองง่ายๆในการแยกนะครับเราลองเอามือกดลงไปดูถ้ากดลงไปแล้วเนี่ยเราเห็นว่ารอยขาวมันอยู่บนแผ่นเล็บเลยเนี่ยอันนี้เรียกว่าดอกเล็บจริงๆนะครับหรือที่เรียกว่า true leuonychia นะครับซึ่งพวกนี้เป็นเป็นความผิดปกติที่แผ่นเล็บจริงๆแต่หากเอามือกดลงไปแล้วเนี่ยสีขาวมันจางหายไปนั่นแปลว่าแผ่นเล็บของคนไข้ยังปกติอยู่แต่ว่าสีที่มันเกิดขึ้นสีขาวเนี่ยมันคือความผิดปกติของใต้แผ่นเล็บนั่นเองนะครับ
ไหนมาลองทดสอบไปพร้อมๆกันดู กดไปที่เล็บแบบนี้ ถ้าสีขาวของใครยังอยู่ ก็แปลว่าเป็นดอกเล็บจริง หรือเป็นรอยที่เล็บจริงๆ แต่ถ้ากดแล้วสีขาวหายไป แปลว่าเป็นดอกเล็บเทียม คือไม่ใช่ดอกเล็บ แต่เป็นความผิดปกติที่ใต้เล็บ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เกิดจากสาเหตุที่ไม่เหมือนกันนะ
ที่เป็นดอกเล็บจริงๆเกิดจากการที่อาจจะไปขัดถูสีหรือมีการไปกระแทกนะครับทำให้มีการสร้างตัวจุดสีขาวบนเล็บขึ้นมาได้พวกนี้ไม่อันตรายนะครับแล้วก็เดี๋ยวเล็บจะค่อยๆมีการโตขึ้นมานะครับแล้วก็เลื่อนหลุดไปเองนะครับก็แค่ต้องเฝ้าระวังว่าไม่ให้มีการไปกระแทกในตำแหน่งนั้นบ่อยๆนะครับเพื่อให้กระบวนการสร้างเล็บเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นจุดสีขาวที่เป็นดอกเล็บก็จะค่อยๆหายไปเองนะครับคือถ้ายิ่งถ้าเป็นหลายนิ้วเมื่อไหร่เนี่ยเราจะต้องคิดว่ามันเป็นในในทางเกี่ยวกับโรคของทางระบบภายในร่วมด้วยหรือเปล่าเพราะปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะมีเล็บสีขาวครับมันควรจะขาวแค่ หนึ่งถึงสอง เล็บเท่านั้นแต่เวลาที่ขาวแบบสิบเล็บขาวทั้งเล็บมือเล็บเท้าพวกนี้ก็ต้องระวังว่ามันมีอะไรภายในร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปและทำให้ส่งผลเป็นสีขาวที่เล็บหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นอดอกเล็บที่เป็นขาวแบบจริงๆเลยก็เช่นพวกการรับสารเคมีหรือพวกสารที่ก่อโรคต่างๆเช่นพวกสารหนูนะครับสารทูเรียมหรือพวกสารแคดเมียมต่างๆพวกนี้ก็ทำให้มีเล็บขาวได้ก็ต้องไปหาสาเหตุนะครับหรือทางกลับกันถ้าเป็นดอกเล็บที่เป็นลักษณะของดอกเล็บเทียมพวกนี้เองก็ต้องไปดูเรื่องของโรคตับโรคไตหรือว่าคนไข้ที่ได้รับเคมีบำบัดพวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบภายในรวมด้วยละที่ทำให้เล็บมันมีเกิดการขาวขึ้นในหลายๆเล็บ
สรุปแล้วใครที่มีดอกเล็บก็เช็คดูดีๆ ถ้าเป็นหลายเล็บจนผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นดอกเล็บจริง หรือดอกเล็บเทียม ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนจากเล็บของเราว่าควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจเสียหน่อยนะ